สวัสดีครับผม ผมลุงพาหลงนะครับอ่าวันนี้ก็ กลับมาจากออกลานะครับก็ เดินทางนะครับ ไปซื้ออาหารแมวเนื่องจากอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ให้ให้งบมาให้จากอ่า พี่พรานบ้านๆแล้วก็เพื่อนบ้านว่าเออมีผู้ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนให้ค่าอาหารแมวนะครับ อ่าผมก็เลยรับจากอ่าพรานบ้านๆว่าได้ครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการหลังจากที่ว่ากลับมาจากอ่า ลาพักแล้วนะครับอ่านี่เราก็กำลังเดินทางไปหาร้านนะครับร้านในตลาดนะครับว่า อ่า อยู่ไหนนะครับจะได้ไปซื้ออาหารแมวด้วยกันนะครับ
อยากจะได้
นี่ก็มีตลาดนะครับเขาประกาศขายเลย
เดินเข้ามาชมนะคะเดินเข้ามาชมเชิญตรงนั้นสามตัวร้อยนะคะสามตัวร้อย
กางเกงกางเกง
แวะเข้ามาชมนะคะเข็มขัดสายรัดเอวรัดเอวนะคะอย่าลืมนะคะกางเกงในใส่แล้วหลวมๆนะคะ
ตัวร้อย
วันนี้เรามีเข็มขัดสายรัดเอวนะคะ แวะเข้ามาชมของกันให้ทั่วๆนะคะเสื้อกีฬากางเกงตะแลกขาสั้นห้าสิบบาทนะคะ
เราก็มาถึงตลาดนะครับ วันนี้วัน ตลาดนัดด้วย ของเยอะมากแต่เสื้อผ้า
มีแต่ชุดเรสห้าบาทนะคะ หมวกทั้งของเกงของผู้ใหญ่สามใบร้อยนะคะสามใบร้อย กางเกงยีนขาสั้นนะคะ ลดราคาเก้าเรื่องความสำคัญ
มึงสั่งรู้ไหมเป็นอาหารแมว อ่ะครับ อาหารแมว ดูก่อนดูดูก่อนว่าจะเอาอ่าแบบไหนนะครับ ดูแบบนี้ดี เล็กๆไหมเนี่ย
The Power Band สองพันยี่สิบสี่ Season สี่ การประกวดวงดนตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Let the Music Power Your World เป็นให้สุขเป็นไปได้ด้วย
เลือกเยอะมากเลยครับ เอาแบบไหนดีเนี่ย อ่าเรียบร้อยนะครับใบเสร็จ <laughs> เยอะมาก อืม ตามคำขอนะครับ อ่า จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่ง งบมา ให้อาหารน้องแมวนะครับ นี่ นี่ นี่
กี่กระสอบนะ
สาม
ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่
พันกว่าบาทนะครับ
หนึ่งพันสามสิบบาท
อืมนี่อ่า ให้น้องมวยน้องแมวครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่สนับสนุนให้ผมได้มาซื้ออาหารแมวนะครับ ไหนตัวตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังมาไม่หมดนะว่านะครับ ไม่รู้นอนหลบอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้
หิวหิวหิวแล้วหิวแล้ว
หิวมากเลย
หิวแล้ว หิวแล้วเหรอลูก หิวแล้วเหรอ นี่ต้องมีตังค์นี่ได้ทำหมันมันเนาะ ได้ทำหมันเนาะ หิวไหมลูก หิวไหมหิวสวยจังเลย สวยจังเลย
หอมมากนะครับ เนี่ย กว่าจะได้กลับมานะครับ ก็ นะพอพอ
โอเค
ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
นอนรอแล้วนอนรอ จ๋า ส้ม ส้ม ไอแมวส้ม จะพาแมวส้มไปดูไหมแม่ แมวส้ม พาไปอยู่กับทองก้อนไหม พาแมวส้มไปอยู่กับทองก้อน ไปไหมแมวส้ม มันรั่วไหมคุณ อืม
เนี่ย
มีอีกไหมอ่ะเงี้ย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  มีอีกไหม โอเค
ครับ แล้วก็ได้ให้อาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆก็ได้นะครับก็ขอขอบคุณ
อิ่ม
เอฟ ซี ใจดีและก็นะครับพรานบ้านๆที่เป็น เป็นนำมาให้
เป็นสื่อกลาง
เป็นสื่อกลางนะครับเอาสื่อกลางให้นะครับ
เป็นสื่อกลางให้น้องๆได้อิ่มนะครับ น่าเอ็นดูอ่ะ
ก็ หวังว่า ผู้ใหญ่ใจดีคงจะอิ่มอกอิ่มใจเหมือนผมเช่นกันนะครับ ยังไงก็ ขอจบ ไลฟ์นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ลุงพาหลงก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า อ่าและก็ต้องขอบคุณพรานบ้านๆนะครับที่เป็นสื่อกลางให้นะครับ และก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่ง งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อซื้ออาหารแมวนะครับผมก็ได้จัดการที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับคุณมากๆที่สนับสนุนงบงบประมาณที่ ได้ซื้ออาหารแมวในวันนี้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ